อันนี้ไม่ได้ถอดรองเท้าใช่ไหมครับ
พี่น้องไปพบกับศิลปะวัฒนธรรมอีสานม่วนๆ จากหมอลำเสียงวิหคครับ
อีหล่ามันใหญ่โพด เอาของมามีบ่ มันจังน้อยพอดีลูก มันใหญ่โพด ไปลูกไป เอามามีไปเลย
อันนั้นอันใหญ่เขากางนำกัน เอาอันใหญ่เนี่ย
เอาอันใหญ่กางนำกัน
เอากางนำกัน
เดี๋ยวออกไปตรงนั้นก็ยังเอาก็ได้ แวบแวบแล้วก็แบบ
เอาใหญ่ก็ได้ สนุกกันนำกัน
ตั้งแต่ทรงทางสร้างนาเขนโตประเสริฐ ก็เลยเกิดเดือดร้อน เป็นยอดให้ประชา ไผบ่พร้อมพำนา ถือว่ากระทำผิด วิปริตฤดูกาล สิผกผันภัยแล้ง องค์จอมแพงสนไส้เจ้า จักขับเอาโอรสลา ให้จำขาดจากห้อง วงกวงห่วงนคร เวสสันดรก็เลยได้ ดั้นด้วนแดนคีรี พร้อมพระนางมัทรี พำชาลีกัณหาน้อย บาดนี้เศร้ากระสันซอย สิได้อ้อยให้คืนกลับ พระบิดา พระมารดาได้มาฮับ ให้ต่าวคืนเมืองบ้าน โหกษัตริย์จาตา หิมพานต์เขตหวง ลากเขาหลวงป่าไม้ เชิญเอาองค์พระเวสไทย ไปครองยังนางเมืองกา องค์ราชาพญาเวส คืนประเทศแห่งห้องของอย่างนางนคร ให้
เอาหันนี้ยระยานใหญ่ไปสู่เสไสมามาพี่เดละแม่นมาไปสู่หงคำกวง
ช่วงใหญ่น้องไปโต๊ะแค่ต่อเว้ยนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อเว้ยนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อทั้งแขนเย้าเด้อแม่นน้องเอวฟังกรรมการ
กับตาบานมาทางแผ่นไทยสุดอาลัยเดละแม่นเหลียวหลังสั่งความลาไว้
ใจได้เอวห้องคนเปียวกูสิไปอยู่ในละแม่นสืบสานต่างของความลับขึ้นส่งกันเข้ามาสั่งเวสสันดรกับนางมาทีมาทีนั้นต้องกันสร้าง
มันก็เดินเดินละไปเดียงดังผู้เดียงลูกเดียงดังผู้เดียงลูกเดียงดังยายาขัดจรราษฎรชาววังชาววังกำลังไปลีลายพระองค์วันไอทรงสารสง่าปุ่มชาวเมืองเดือละแม่นเสนาตาจ้องต้องเลี้ยวโอยนั่นแล้วเดินโลกเลี้ยวตามต่อพระคาถาท่านพญาจนใช้เอพุทธดีแก้วแล้วไว้นาอาทาลีลูกอ่อนกันหาคำเดือละแม่นคำก่อนคำก่อนจอดจันทุสน
หน่วย
เวสสันดรโตกันคนนั้นสิงสากันพันคาถาว่าไว้ดี
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังก็
เจ้าตัวแม่ช้อนมาเต้น
โอเคไหม โอเค เก่งมากลูกไป เก่งคักเก่งคักไปแล้วอีหลาน้อยค่ะพี่น้อง สู้ๆเด้อลูกเอ้ยน้องผมก็เศร้าจากเทีย
มามีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงพระเวทเป็นไง
ชุ่มชื่น
ชุ่มชื่น
สดชื่น
อย่างเงี้ยทั้งคืนแหละ
เม็ดฝนแบบ น่าจะไม่หยุด
ภาพถ่ายวิญญาณรักนะ